สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กันในช่อง Lodi Sakura Channel นะคะ แล้ววันนี้นะคะเราก็มาทำคอนเทนต์ที่ทุกคนน่าจะรอคอยกันนะคะทุกคน เป็นคอนเทนต์ วี เอส นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะทุกคนเราก็จะมา วี เอส คุณครูกัน ก็คือคุณครูพาราและคุณครูบัลเล่นะคะ ทุกคนวันนี้เราจะพาเขามา วี เอส กันนะคะ ก็คือมาแข่งกันนั่นเองนะคะ มาดูกันว่าใครจะชนะนะคะ มาทุกคนเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับคุณครูทั้งคู่กันเลยนะคะ อันนี้ก็คุณครูพาราและคุณครูบัลเล่นะคะ ทุกคน ก็ได้แล้วนะคะ โอเคเดี๋ยวเรานะคะ จะไปหาสถานที่ที่พอเหมาะกันนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ ทุกคนเราไม่แน่ใจว่าสองคนนี้เราเคยทำ วี เอส ไปหรือยังนะ ก็ถ้าเราเคยทำไปแล้วก็ทำอีกรอบก็ได้นะคะ ทุกคน อ่า นี่คุณครูก็คือวิ่งมาหน้าตั้งเลยนะคะเนี่ย มาเดี๋ยวเราวิ่งไปหาที่ที่ดีๆดีกว่านะ ที่แบบว่าพื้นที่โล่งๆนะคะ อืม มันก็มีค่อนข้างกว้างเลยนะคะ ที่โรงเรียนนี้นะคะ เราก็จะหาที่ที่พอเหมาะแล้วกันนะคะ วันนี้ขออนุญาตปิดหน้าจอนะคะ เพราะว่าจะได้เห็นชัดๆเนาะ เดี๋ยวมันจะไม่สนุกนะคะ ถ้าเห็นแบบว่าพวกมุมกล้อง พวก เอ่อ เมนูอะไรพวกนี้นะคะ ทุกคน นี่ได้แล้วนะคะ ทุกคนก็จะเป็นที่นี้เลย นี่นะคะ เมื่อกี้ขอปรับแสงด้วยนะคะ ทุกคน สเต็ปตามเดิมเลยนะคะ เราจะหันหน้าให้เขาชนกันนะคะ ทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ อุ้มเลยนะคะ ทุกคน นี่ให้ ให้เขาหันหน้าชนกัน แล้วเราก็จะใช้ท่าทางปล่อยพลังนะคะ ทุกคน เหมือนเดิมเลยนะคะ เราไม่ต้องเจ็บตัวด้วยนะคะ อ่า เราก็จะวางให้เขาตรงกันแบบนี้เลยนะคะ ก็จะได้แล้วค่ะ ทุกคนประมาณนี้เลย มาค่ะทุกคน เรามาดูกันเลยนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะ อันดับแรกเราก็ต้องหาท่าทางก่อนนะคะ อ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ แป๊บนึง เรา เอ้ย เดี๋ยว เรา เราจำผิดนะคะ ทุกคน <laughs> ลืมไปว่าเดี๋ยวเราจะให้เขาทำตามนะคะ เดี๋ยวหาท่าทางก่อนนะคะ ก็ทุกคนเมื่อกี้เราเหมือนจะเลือกท่าทางผิดนะคะ คือเราไปเลือกอีกท่าหนึ่งซึ่งมันไม่ใช่นะคะ ทุกคน มันต้องเป็นท่านี้นะคะ ก็ เอ้ย ทุกคนคือแบบ ก็ไม่ได้ทำนานหรือเปล่า ก็เลยแบบงงๆนิดนึง โอเค เดี๋ยวเราจะเลือกท่าทางไปเรื่อยๆเลยนะคะ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวท่าทางมันแปลกๆนะเนี่ย ท่าค่อนข้างที่จะแปลกนิดนึงนะ แปลกเลยอะ หลาย หลายท่าด้วยดูดิ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะ อ้าว นี่ไงท่านี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยว เอา อ๋อ ตอนนี้เหมือนกับว่าเราจะกดให้เขาทำตามไม่ได้ เพราะเราอยู่ไกลเกินไปนะคะ ทุกคน มีประมาณสองท่านะคะ อุ้ยทุกคน เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะคะ โอเค กดเลย อ่ะ กดเลย นี่เอาแล้ว อุ้ย ตอนนี้นะคะ เขาก็ตีกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะเป็นยังไง อ่ะ มาดูกัน เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวใจเย็น เดี๋ยวครูบัลเล่วิ่งตามเราทำไม ใจเย็นค่ะ อ๋อ นี่ไง นี่ไงเขาต่อยกันแล้วนี่อ่ะอยู่นิ่ง นี่ค่ะ ตอนนี้เขาต่อยกันแล้วนะคะ มาดูกันว่าเป็นยังไงนะคะ อ่า ตอนนี้ก็เอา ทำไมมันต่อยกัน เหมือนต่อยไม่โดนแล้วเนี่ย ทำยังไงอะทุกคน มาค่ะทุกคน ตอนนี้คือ เขาไม่ต่อยกัน ต่อยไม่โดนสักที แล้วฉันจะทำยังไงได้ล่ะเนี่ย ต้องเอาตัวเข้าไปบังใช่ไหม ถึงต่อยกัน ทุกคนคือคลิปนี้ว่าจะไม่เจ็บตัวแล้วนะ แต่ว่ามันแบบ เหตุการณ์มันบีบบังคับค่ะ อ่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ เอาไม่ได้ โอ้โห ไม่ได้ ทำ ทำตามไม่ได้แล้ว โอเค เราจะดัน ดันครูผู้ชาย <laughs> ดันครูพละ แล้วก็ต่อยครูบัลเล่นะคะ อ่ะ ตอนนี้ ต่อยกันไม่โดนอีกอะ อ่ะ ดันครูบัลเล่บ้าง โอ้โห เราโดน เราโดนด้วยเลย เป็นไง แต่ว่าหมัดครูพละเขาแรงมากเลยนะ อ่ะ เดี๋ยว ดัน ดัน ดันอีก ดันอีกนะ โอ้โห ตุย โอ้โห โอ้ เอา ฉัน ฉันตุยเย่สองรอบ เอา <laughs> ฉันโดนลูกหลง โอ้โห หมัดโคตรแรง หมัดแรงมาก เอา ต่อยกันไหมเนี่ย เอาแล้วต่อยกันอีกเหรอ โอ้โห เดี๋ยว <laughs> เอา เดี๋ยวครูพละ ครูพละวิ่งหนีไปไหน อย่าไปแจ้งตำรวจนะ ไม่งั้นเราจะโดนกันหมด เดี๋ยวใจเย็น เดี๋ยว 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 อันนี้ผู้ชนะนะคะ ผู้ชนะจับมือไปเลยนะคะ คือเขาต่อยครูบัลเล่กระเด็นเลยค่ะ หมัดเขาแรงจริงๆ หรือว่ามัน มันเสียเปรียบนะทุกคน เพราะเขาเหมือนจะต่อยก่อนอะ เอาล่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะคะ เอาเป็นว่าครูบัล เอ่อ ครูชนะ เอ้ย ครูพละชนะนะคะทุกคน ก็ประมาณนี้เลยกับคลิปนี้นะ ทุกคน ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคน อยากให้เรา วี เอส ใครอีกเนี่ย ก็เม้นต์มาบอกได้เลยนะคะ ทุกคนคือสุดยอดจริงๆนะคะ